ถ้าพี่มีอะไรไม่พอใจก็เอามาลงกับฉันได้เต็มที่ พี่อย่าได้โกรธจนเสียสุขภาพเลย
ต่อไประวังคำพูดกับการกระทำหน่อย
รู้แล้วค่ะ จากนี้ฉันน่ะจะระวังคำพูดและการกระทำ นี่เป็นน้ำผลไม้แก้เมาค้าง พี่หลิง พี่ดื่มสิ
ดื่ม
พี่หลิงคะ ฉัน ฉันมึนหัวจังเลย